เจ้าโกรธข้าหรือถึงได้มาหลบอยู่ที่นี่
ฉันจะโกรธท่านขุนด้วยเหตุอันใดกัน
ก็เรื่องที่ข้าขึ้นเสียงใส่เจ้าไง
ท่านขุนคิดว่าฉันเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอย่างนั้นหรือเจ้าคะ ฉันก็ แค่หามุมสงบสงบมา รับอากาศบริสุทธิ์ก็เท่านั้นเอง
ข้าก็ชอบความสงบของท้องทะเล หากครั้งนี้ไม่ได้มาจับโจร นี่คงเป็นการเดินเรือที่มีความสุขอยู่ไม่น้อย
เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นล่ะเจ้าคะ ไม่ว่าจะจับโจร หรือทำสิ่งใดก็ตาม สำหรับฉัน ท้องทะเลก็ยังสวยงามเหมือนเดิม
คงเป็นเพราะข้ากังวลกระมัง
ฉันเคยบอกท่านขุนไปแล้วนี่เจ้าคะ ว่าฉันไม่เป็นตัวถ่วงสำหรับท่านหรอก
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกที่ข้ากังวล ข้ามีลางสังหรณ์ว่า บนเกาะนั้น ทุกอย่างจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะเรือโคลงเมื่อครู่ใช่หรือไม่ เจ้าเป็นอะไรทำไมไม่บอกข้า เราอยู่กลางทะเลแบบนี้ หากเป็นหนักขึ้นมาจะเรียกหมอที่ไหน คราวหน้าคราวหลังให้รีบบอกข้าทันทีเข้าใจหรือไม่
เจ้าค่ะ
เสร็จแล้ว ทีนี้เจ้าก็ไปพักจริงๆเสียที การเดินทางนี้ยังอีกไกลนัก หากเป็นลมแดดขึ้นมาจะลำบาก
แต่ว่า
ไปสิ รออะไรอยู่ล่ะ
เจ้าค่ะ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง